คุณหมอคะ มันมีอาหารที่ช่วยลดโอกาสเป็นมะเร็งปากมดลูกไหมคะ
สาเหตุของการเกิดมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเกิดจากการติดเชื้อ HPV ครับ ปัจจุบันข้อมูลทางการแพทย์เนี่ยถามว่าการทานอาหารอะไรที่ช่วยลดโอกาสในการติดเชื้อ HPV และป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้โดยตรงอันนี้ยังไม่มีนะครับ อาจจะมีโดยอ้อมได้ครับ คือเรารู้ว่าถ้าเกิดภูมิคุ้มกันของเราดี การติดเชื้อ HPV ก็จะน้อยลงใช่ไหมครับ ดังนั้นเราต้องทานอาหารอะไรบ้างที่ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราดีครับหนึ่งแหละทานอาหารให้ครบ5หมู่ครับคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันใช่ไหมครับ และก็มีอาหารที่ปัจจุบันนิยมกันทานมากๆก็คืออาหารเสริมที่เป็นพวกพรีไบโอติกโปรไบโอติกที่ทานรวมกันแล้วเราเรียกว่าซินไบโอติก อันเนี้ยช่วยเสริมภูมิคุ้มกันร่างกายให้แข็งแรง ก็สามารถจะช่วยลดโอกาสในการที่จะติดเชื้อ HPV หรือถ้าติดเชื้อ HPV ไปแล้วก็ทำให้ร่างกายสามารถจะกำจัดเชื้อ HPV ออกไปได้เองนะครับ อันเนี้ยก็เป็นการดูแลแล้วก็จัดการอาหารที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันลดโอกาสในการเป็นมะเร็งปากมดลูกได้โดยอ้อมนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดถามหมอว่าอยากจะได้วิธีที่มันป้องกันดีมากๆเลย หมอแนะนำ2วิธีนี้ครับที่มีข้อมูลทางการแพทย์ชัดเจน วิธีที่1คือฉีดวัคซีนป้องกัน HPV ครับสามารถช่วยลดโอกาสในการเป็นมะเร็งปากมดลูกได้ 70-90% เลยทีเดียว และวิธีที่2คือตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกประจำปีครับ ตรวจเจอก่อนรักษาหายก่อนที่จะเป็นมะเร็งก็จะป้องกันมะเร็งได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นใครไม่อยากเป็นมะเร็งปากมดลูกแนะนำ2ข้อที่บอกไปนะครับ